สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ล่าสุดมีรายงานตัวเลขที่ทำเอานักการทหารทั่วโลกต้องเกาหัว เพราะรัสเซียที่ถูกรายงานว่าสูญเสียรถถังและยานเกราะไปกว่า 16,000 คัน ในสมรภูมิยูเครน กลับกลายเป็นว่าตอนนี้มอสโก มีกองทัพยานเกราะในคลังแสง มากกว่าตอนก่อนเริ่มประกาศสงครามปี 2022 ซะอีก งานนี้เล่นเอายูเครนและนาโต้ต้องกลับมาประเมินสถานการณ์กันใหม่ เพราะนี่คือสัญญาณว่าปูตินกำลังเตรียมทำสงครามยาวแบบมาราธอน เรื่องราวเบื้องหลังตัวเลขมหึมานี้เป็นอย่างไร และรัสเซียไปเสกเหล็กหมื่นตันมาจากไหน เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องยุทธศาสตร์ทางการทหารที่เชื่อมโยงกับความสามารถทางอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจสงครามครับ คุณผู้ฟังครับ ตลอดระยะเวลากว่า 2 ปีครึ่งของสงครามรัสเซียยูเครน เรามักจะได้ยินข่าว หรือบทวิเคราะห์จากฝั่งตะวันตกบ่อยๆ ใช่ไหมครับว่า รัสเซียกำลังจะหมดตัว กองทัพรัสเซียกำลังถังแตก หรือรถถังรัสเซียกำลังจะหมดเกลี้ยงเพราะโดนทำลายไปเยอะมาก ภาพจำของเราคือซากรถถังที่ถูกระเบิดเสียหายเกลื่อนทุ่งหญ้าในยูเครน จนทำให้หลายคนเชื่อสนิทใจเลยว่า อีกไม่นานรัสเซียคงต้องแพ้ เพราะอาวุธหมด แต่ข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาวันนี้ มันกลับตาลปัตรเป็นคนละเรื่องเลยครับ ประเด็นมันเริ่มจากที่มีรายงานการวิเคราะห์เจาะลึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร และการนับจำนวนอาวุธผ่านภาพถ่ายดาวเทียม หรือที่เราเรียกว่า OSINT โดยเฉพาะบทวิเคราะห์ของคุณเดลวิน ที่เผยแพร่ผ่าน Substack และถูกสื่อใหญ่อย่าง Euromaidan Press และ Hindustan Times นำไปตีแผ่ต่อ ข้อมูลนี้ระบุชัดเจนครับว่า รัสเซียได้ทำในสิ่งที่เรียกว่า Battlefield Turnaround หรือการพลิกสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ลองไปดูตัวเลขกันชัดๆ ครับ จะได้เห็นภาพเดียวกัน ย้อนกลับไปก่อนปี 2022 ก่อนที่เสียงปืนนัดแรกจะดังขึ้น รัสเซียมียานเกราะรบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถถังหลัก รถรบทหารราบ หรือรถลำเลียงพล รวมๆแล้วในบัญชีกองทัพประมาณ 20,000 คัน นี่คือตัวเลขตั้งต้นนะครับ พอสงครามดำเนินมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองเปิดระบุว่า รัสเซียสูญเสียยานเกราะเหล่านั้นไปแล้วถึง 16,100 คัน โอ้โห ตัวเลขนี้ถือว่ามหาศาลมากนะครับ ถ้าเป็นประเทศอื่นคงยอมแพ้ไปตั้งแต่เสียหลักพันคันแรกแล้ว เพราะนี่มันคือเกือบ 80%ของกองทัพเดิมที่เคยมี ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเรามีรถ100คัน แล้วพังไป 80 คัน มันแทบจะไม่เหลือสภาพกองทัพแล้วนะครับ แต่จุดพีคอยู่ตรงนี้ครับ แทนที่กองทัพรัสเซียจะเหลือยานเกราะแค่ 3,000 ถึง 4,000 คันตามหลักคณิตศาสตร์การลบเลขทั่วไป ปรากฏว่าตัวเลขล่าสุดในคลังแสงรัสเซียตอนนี้ กลับมีจำนวนยานเกราะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่กว่า 21,000 คัน ฟังไม่ผิดครับ จากเดิมมี 20,000 เสียไป 16,000 แต่ตอนนี้มี 21,000 มันมากกว่าตอนก่อนรบกันซะอีก คำถามคือ รัสเซียไปเอามาจากไหน คำตอบของเรื่องนี้คือยุทธศาสตร์ที่รัสเซียเตรียมการมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต นั่นคือ คลังเก็บอาวุธระยะยาว หรือ long term storage รัสเซียใช้วิธีที่เรียกว่า deconservation คือการไปปลุกผียานเกราะเก่าเก็บที่จอดทิ้งไว้ในไซบีเรีย หรือตามฐานทัพร้างต่างๆ เอาออกมาปัดฝุ่น ซ่อมแซม และส่งแนวหน้า ตัวเลขระบุว่ารัสเซียสามารถดึงรถเก่าพวกนี้กลับมาได้มากถึง 13,000 คันครับ นี่ยังไม่รวมกับรถใหม่แกะกล่อง ที่สายการผลิตรัสเซียเร่งเครื่องผลิตออกมาเติมได้อีกราวๆ 4,000 คัน
ข้อมูลนี้มาจากทาง Euromaidan Press และ Hindustan Times ได้ระบุว่า เมื่อเอาตัวเลขรถเก่า 13,000 คัน มารวมกับรถใหม่ 4,000 คัน มันเลยทำให้รัสเซียมีรถมาเติมในระบบถึง 17,000 คัน ซึ่งคอมันมากกว่าจำนวนที่เสียไป 16,100 คัน ผลลัพธ์เลยออกมาเป็นอย่างที่เราเห็นคือ กองทัพยานเกราะรัสเซียตอนนี้ใหญ่ที่สุดในยุโรปและใหญ่กว่าตัวเขาเองในอดีตเสียอีก สิ่งที่น่ากังวลกว่าตัวเลขปัจจุบันคือแนวโน้มในอนาคตครับ คุณเดวินนักวิเคราะห์เจ้าของข้อมูลสุดนี้สรุปเอาไว้คำหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่ารัสเซีย is not exhausting its armored reserves แปลเป็นไทยง่ายๆ คือ รัสเซียยังไม่ได้กำลังจะหมดก๊อก ถ้าเราลองคำนวณแบบประหยัดไตยางง่ายๆนะครับ สมมุติว่าปี 2025 สงครามยังรบกันดุเดือดแบบนี้ อัตราการสูญเสียเท่าเดิม และอัตราการผลิตเท่าเดิม นักวิเคราะห์ฟันธงเลยว่า กองยานเกราะของรัสเซียจะมีจำนวนคงที่ในระดับนี้คือเหนือกว่าปี 2022 ไปจนถึงอย่างน้อยปี 2030 คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ปี 2030 คืออีก 5 ปีข้างหน้า นั่นหมายความว่าปูตินมีสายป่านทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยาวพอจะลากสงครามนี้ไปได้จนจบสมัยประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันอย่างโดนัลด์ทรัมป์หรือแม้กระทั่งจบสมัยหน้าด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่สะท้อนว่ารัสเซียไม่ได้มองสงครามนี้เป็นแค่การรบระยะสั้น แต่มองเป็นการบดขยี้ด้วยทรัพยากรหรือ War of Attrition อย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามครับ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ การที่ผมมาเล่าแบบนี้ไม่ได้จะบอกว่ารัสเซียไร้เทียมทานหรือกำลังจะชนะใสๆได้ครับ เพราะในวงการทหารเขามีคำพูดหนึ่งว่า ปริมาณมีคุณภาพในตัวมันเอง ก็จริงอยู่ แต่คุณภาพของอาวุธก็สำคัญไม่แพ้กัน เราต้องไม่ลืมข้อเท็จจริงที่ว่าไอยานเกราะ 13,000 คันที่ไปขุดขึ้นมาจากหลุมเนี่ย ส่วนใหญ่มันคือเทคโนโลยีตกยุคครับ เป็นรถถังรุ่นคุณปู่อย่าง T-62 หรือแม้แต่ T-55 ที่สร้างมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ระบบเล็งเป้าก็เก่า เกราะก็บาง เครื่องยนต์ก็กินน้ำมัน การเอาของเก่ามาใช้มันก็เหมือนวงดนตรีแหละครับ ถ้าเรามีแต่นักดนตรีเยอะเต็มเวที แต่เครื่องดนตรีมีแต่ของเก่าสนิมเขรอะ เพลงที่ออกมามันก็อาจจะไม่ไพเราะ หรือเล่นไม่เข้าจังหวะกับสงครามยุคใหม่ที่ใช้โดรนบินว่อนเต็มฟ้า
นักวิเคราะห์ OSINT หลายสำนักก็เตือนครับว่า แม้ตัวเลขรวมจะดูเยอะ แต่ไส้ในมันกลวงลง รถถังดีๆ ทันสมัยอย่าง T-90M ถูกทำลายไปเยอะมาก สิ่งที่เหลืออยู่คือปริมาณที่เน้นเอามาถมในสนามรบ ซึ่งรถเก่าพวกนี้เปราะบางมากครับ โดนโดรนราคาหลักหมื่นบาท ทิ้งระเบิดใส่ก็จอดไม่ต้องแจวแล้ว แถมยังมีเรื่องของคนด้วยครับ มีรถแต่ไม่มีคนขับก็เท่านั้น การฝึกพลขับรถถังให้ชำนาญต้องใช้เวลา แต่รัสเซียตอนนี้ดูเหมือนจะเน้นส่งคนลงไปพร้อมกับรถ โดยการฝึกที่อาจจะไม่เข้มข้นเข้ามาก่อน นี่คือจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ใต้ตัวเลข 21,000 คันนั้น นอกจากนี้ข้อมูลจากทาง IntelliNews ยังระบุเสริมในมิติเศรษฐกิจด้วยว่า รายได้จากอุตสาหกรรมอาวุธของรัสเซียเพิ่มขึ้น 23%เพราะรัฐบาลอัดฉีดเงินมหาศาลเข้าไป เพื่อกระตุ้นการผลิต ตรงนี้มันช่วยพยุงเศรษฐกิจรัสเซียในระยะสั้นได้ก็จริง แต่มันก็เหมือนคนกินยาโดปครับ คือร่างกายดูแข็งแรงผิดปกติ แต่ข้างในอาจจะกำลังช้ำ พอทรัพยากรทั้งหมดของประเทศถูกเทไปที่การสร้างอาวุธ เพื่อไปถูกทำลายทิ้ง แทนที่จะเอาไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน หรือการศึกษา ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นความจริงที่น่ากลัวอย่างหนึ่งครับว่า สงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันแค่ว่าใครไฮเทคกว่ากัน แต่วัดกันที่ว่าใครทนทายาทกว่ากัน รัสเซียพิสูจน์แล้วว่าเขามีระบบอุตสาหกรรมที่สามารถปั๊มของออกมาสู้ได้เรื่อยๆ ไม่หมดง่ายๆ และการที่เขามีกองทัพยานเกราะใหญ่ขนาดนี้ มันเป็นอำนาจต่อรองสำคัญบนโต๊ะเจรจา เพราะไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำโลก หรือใครจะพยายามไกล่เกลี่ยก็ต้องเกรงใจกองทัพรถถัง 20,000 คันนี้อยู่ดี สำหรับไทยเราหรือนักลงทุนที่จับตาดูสถานการณ์โลก เรื่องนี้บอกเราว่า ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์จะไม่จบลงในเร็ววันแน่นอนวิกฤตราคาพลังงาน หรือความผันผวนของสินค้าโภคภัณฑ์ที่เกิดจากสงคราม อาจจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีตราบใดที่สายพานการผลิตของรัสเซียยังเดินเครื่องได้แบบนี้ สรุปสั้นๆสำหรับเนื้อหาในวันนี้ครับ 1. รัสเซียเสียยานเกราะไปมหาศาล 16,000 คัน แต่กลับมีในคลังเพิ่มขึ้นเป็น 21,000 คัน มากกว่าก่อนเริ่มสงคราม 2. สาเหตุมาจากการงัดรถเก่าออกจากกรุมา 13,000 คัน ผสมกับการผลิตใหม่ 3. นักวิเคราะห์คาดว่ารัสเซียจะมีรถถังใช้ในระดับนี้ไปจนถึงปี 2030 เป็นอย่างน้อย และ 4. แม้ปริมาณจะเยอะแต่คุณภาพลดลง เป็นรถเก่าที่เปราะบางต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องเคนคนนี้ต้องขออภัย การลงทุนมีความเสี่ยง แต่การไม่รู้ความจริงเสี่ยงกว่า สวัสดีครับ